คุณรู้ไหมครับว่าสมัยก่อนนักฟุตบอลใส่รองเท้าตอกตะปูลงสนาม แต่เดี๋ยวนี้รองเท้าสตั๊ดมันกำลังจะคิดเองได้ ด้วย AI นี่คือวิวัฒนาการที่สุดทึ่งของอาวุธคู่เท้าที่เปลี่ยนโลกฟุตบอลครับ ย้อนไปยุคแรก ๆ เลยนะครับ มันคือรองเท้าบูทหนังหนาเตอะ แถมยังตอกตะปูโลหะไว้ใต้พื้น เพื่อยึดเกาะสนามโคลน จนกระทั่ง Adidas เปิดตัวสตั๊ดแบบขันเกลียว ที่ช่วยให้ทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์โลก 1954 จุดเปลี่ยนอีกยุคคือยุค 90 เมื่อ Adidas เปิดตัว Predator ที่มีแถบยางปั่นโค้ง ช่วยให้นักเตะอย่างเบคแฮมปั่นฟรีคิกได้อย่างสวยๆ จากนั้นไนกี้ก็เข้าสู่สงครามความเร็วเต็มตัวด้วย Mercurial ที่เบาหวิวสำหรับ R9 ครับ และในยุคปัจจุบันมันคือสงครามไฮเทค ทั้งเทคโนโลยีผ้าถักไร้ตะเข็บ การใช้ AI ช่วยออกแบบเฉพาะบุคคล และเน้นการใช้วัสดุรีไซเคิลเพื่อความยั่งยืน เรียกได้ว่าล้ำสุดๆครับ จากรองเท้าตอกตะปูสู่สมาร์ทบูท AI นี่แหละครับ วิวัฒนาการที่น่าทึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบสตั๊ดยุคไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ